พ่อเลี้ยงสุริยานั่งหัวเราะราเมื่อเห็นร่างหญิงที่ตนหมายปองนอนแน่นิ่งหายใจระรวยอยู่บนโซฟาตัวยาวในห้องรับแขกส่วนอินถาสมุนคนสนิทยืนเคียงข้างนั้นเบือนหน้าไปทางอื่นเพราะไม่อยากเห็นภาพนี้ ไอ้มัวเฉยอยู่ทำไมพ่อเลี้ยงตวาดไอ้แหยมอุ้มอีนี่ขึ้นบนเตียงในห้องข้างบนสิวะลูกน้องชั้นดีปฏิบัติตามคำสั่งแล้วรีบกลับมารับรางวัลเงินสดจากเจ้านายอีกฟ่อนหนึ่ง พวกมึงสองคนจะไปเที่ยวไหนก็ตามใจสุริยาสั่งหมดงานแล้วบุญชูและแหยมเดินออกจากห้องรับแขกด้วยความกระหยิ่มยิ้มย่องก่อนก้าวขึ้นรถขับเข้าเมืองจุดหมายปลายทางคือโรงอาบอบนวดแถวถนนเพชรบุรีตัดใหม่ สุริยากระดกเฮนเนสซี่คอนยักเข้าลำคอจนเกลี้ยงถ้วยแล้วผิวปากก้าวขึ้นบันไดไปชั้นบนเปิดประตูห้องนอนที่มีแสงสลัวจากดวงไฟฟ้าแรงเทียนต่ำสาดจับร่างอันขาวผ่องของแรมใจที่นอนสลบไสลไม่ได้สติอยู่บนเตียงเขาก้าวเข้าหาร่างนี้ด้วยจิตใจที่เต็มไปด้วยตัณหาราคะแล้วก้มลงจูบอย่างหื่นกระหายตั้งแต่แก้มปากซอกคอต่ำลงมาตามลำดับ อินถานั่งซึมบนเก้าอี้นวมในห้องรับแขกเมื่อนึกถึงภาพเจ้านายของตนที่กำลังทำลามกต่อแรมใจทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าท้องแก่ ถึงแม้เธอจะไม่ได้แต่งงานกับปกรณ์ถูกต้องตามประเพณีก็จริงเขาคิดในใจแต่เธอก็มีผัวเป็นตัวเป็นตนพ่อเลี้ยงไม่น่าก่อกรรมทำเข็ญเช่นนี้เลยยิ่งอยู่ด้วยกันนานยิ่งตระหนักถึงความเหี้ยมโหดทารุณอย่างไร้ศีลธรรมของสุริยามากขึ้นทุกทีความคิดฟุ้งซ่านของอินถาสะดุดหยุดลงเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าเจ้านายเดินลงบันไดมา กูนึกว่ามึงหลับซะแล้วสุริยาพูดด้วยน้ำเสียงร่าเริงอินถาหันไปทางนั้น ยังไม่ง่วงครับถ้าอย่างนั้นขึ้นไปช่วยต่อแขนต่อขาให้รวยประกรณ์อีกคนสิวะ ในตาทั้งคู่ของอินถาเบิกโพลง ผมไม่เฮ้พ่อเลี้ยงทรุดตัวลงบนโซฟาขวาขวดบรันดีรินใส่แก้วยกขึ้นดื่มก่อนพูดต่อ แอบโปงยิงเสือสนุกดีนะเว้ยเมื่อเห็นลูกน้องคนสนิทยังนั่งเฉยอยู่สุริยาก็ตวาดลั่น กูสั่งให้มึงเป็นผัวคนที่สามของอีแรมใจมึงไม่ได้ยินหรือไงวะ นั่นแหละอินถาจึงลุกจากเก้าอี้ก้าวขึ้นบันไดช้าๆเหมือนคนใจลอยพอเปิดประตูห้องเข้าไปเห็นภาพหญิงที่ตนเคยรู้จักตั้งแต่เล็กแต่น้อยนอนหายใจระโรยบนเตียงในลักษณะยังไม่ฟื้นจากสลบชายกระโปรงเลิกขึ้นถึงหน้าอกเห็นโคนขาเปลือยเปล่าปราศจากกางเกงในเพราะสุริยามนุษย์ใจเหี้ยมกระชากออกมาโยนไว้กับพื้นห้องก็ให้รู้สึกสมเพชเป็นกำลังจึงย่องเข้าไปหยิบกางเกงในมานุ่งให้ดึงชายกระโปรงปิดตามเดิมแล้วอินถาก็นั่งลงใกล้ๆยกมือลูบผมแรมใจด้วยความสงสารพลางพึมพำพี่นึกไม่ถึงว่าพ่อเลี้ยงจะเป็นคนบ้ากามถึงเพียงนี้ยกโทษให้พี่ด้วย แล้วน้ำตาลูกผู้ชายก็ไหลลงมาเป็นทางเขานั่งซึมด้วยความหดหู่ใจอยู่หลายนาทีจึงลุกขึ้นเปิดประตูห้องเดินลงบันไดมาชั้นล่างเสียงฝีเท้าทำให้สุริยาที่นั่งกินบรันดีอยู่ต้องหันมามอง เป็นไงวะแอบโปงยิงเสือสนุกอย่างกูว่าไหมเล่าอินถาตีสีหน้าให้แช่มชื่นฝืนยิ้มครับ พ่อเลี้ยงหัวเราะฮ่าฮ่าทีเด็ดอีแรมใจถึงกับน้ำหูน้ำตาไหลเชียวแล้วว่ามึงอินถาไม่ตอบแต่กลับถาม แล้วจะทำยังไงต่อครับ เอาตัวไปขังรวมไว้กับผัวมัน สุริยาสั่ง พรุ่งนี้เช้ากูจะให้มันแก้ผ้าเต้นระบำจนกว่าไอ้ปกรณ์จะยอมคายทุกอย่างออกมา ในตาอินถาแข็งกร้าว ผมว่าทารุณไปหน่อย เดี๋ยวโดนส้นตีน พ่อเลี้ยงคำรามทำตามที่กูสั่ง เสร็จแล้วขับรถกลับมารับกูที่นี่ อินถาก้าวยาวๆขึ้นบันไดไปอุ้มร่างอันไร้สติของแรมใจมาวางไว้เบาะหลังรถยนต์แล้วขับออกจากบ้านหลังนี้ระหว่างทางเขานึกละอายตัวเองที่ใช้ลิ้นหลอกลวงนายดวงและบัวคำจนหลงเชื่อว่าเป็นพวกเดียวกันจึงยอมบอกความเคลื่อนไหวของปกรณ์และแรมใจให้รู้ว่ากำลังละเริงสุขกันอยู่ในกรุงเทพจนเป็นเหตุให้พ่อเลี้ยงสุริยาติดตามรังควานมาจับตัวเอาปกรณ์ไปขังไว้ต่อจากนั้นเขายังใช้เล่ห์เพทุบายจนปกรณ์ยอมบอกที่อยู่ของแรมใจเพื่อให้เขาช่วยเหลือเธอ ความทุกข์ยากที่เกิดกับปกรณ์ก็ดีหรือที่แรมใจเพิ่งประสบมาสดๆร้อนๆก็ดีต้นเหตุมาจากตัวเขาทั้งสิ้น บัดนี้โอกาสเปิดให้เขาประกอบกรรมดีเพื่อลบล้างความชั่วให้ลดน้อยลงถึงแม้ไม่หมดสิ้นเสียทีเดียวแต่ก็ควรกระทำเป็นอย่างยิ่งเมื่อตัดสินใจได้แล้วดังนั้นอินถาก็เหยียบคันเร่งน้ำมันเพิ่มความเร็วขึ้นอีกกระทั่งรถข้ามสะพานพุทธยอดฟ้าผ่านถนนสายต่างๆมาถึงวัดสับประทุมจึงเลี้ยวรถเข้าไปในนั้นเลือกดูที่เงียบสงัดปราศจากผู้คนพลุกพล่านหยุดรถอุ้มแรมใจมานั่งพิงต้นไม้ใหญ่ข้างสระน้ำที่มีลมพัดผ่านเย็นสบาย นั่งรอตรงนี้นะจ๊ะน้องสาวเขาบอกกับร่างอันปราศจากสติ อีกไม่นานนักทุกอย่างจะเรียบร้อยหวังว่าคงไม่ถือโทษโกรธเคืองพี่กล่าวจบก็กลับขึ้นรถขับต่อไปยังคฤหาสน์พ่อเลี้ยงสุริยาในซอยกลางเมื่อถึงแล้วก็ไขกุญแจเปิดประตูใหญ่นำรถแล่นเข้าไปจอดหน้าตึกแล้วก้าวลงมาไขกุญแจประตูห้องรับแขกก่อนพาตัวลงไปยังห้องใต้ดินปลุกปกรณ์ที่นอนหลับสนิทบนไม้ยาวในห้องขังให้ตื่นขึ้นแล้วบอกว่า อัวตัดสินใจปล่อยเลือกจากที่นี่ ปกรณ์หายง่วงเป็นปลิดทิ้งกระพริบตาทีว่าไงนะ ขอกลับตัวเป็นคนดีชดใช้กรรมที่ทำกับลือไว้มากชายหนุ่มขมวดคิ้ว อัวงงจังวะอินถาเขย่าประตูห้องขัง ทำยังไงมันถึงจะเปิดได้ไขกุญแจสิวะก็อัวไม่มีพ่อเลี้ยงเก็บไว้เดี๋ยวก่อนปกรณ์โบกมือวุ่นไม่กลัวสุริยากระทืบเหรอให้มันแนบเนียนหน่อยสิเอาไงอินถาล้วงหยิบปืนรีวอลเวอร์ที่เหน็บไว้ที่เอวออกมาส่งผ่านลูกกรงเหล็กเข้าไปให้ปกรณ์พลางบอกว่า ยิงโซ่ให้ขาดซะก่อนค่อยปรึกษากันปกรณ์เปิดลูกโม่ตรวจกระสุนก่อนถามมีใครอยู่ในตึกหลังนี้มั่งนอกจากตาแช่มคนทำสวนหูตึงที่นอนในครัวหลังบ้านไม่มีใครอีกเลยงั้นโอเค ก้าวจบปกรณ์ก็จ่อปากลำกล้องปืนเข้าที่แม่กุญแจแล้วเหนี่ยวไก กระสุนหัวตะกั่วทำลายกุญแจหักสะบั้นอินถารีบถอดโซ่ปล่อยปกรณ์ออกอัวจะบอกพ่อเลี้ยงว่าหรือหลอกอัวให้เดินเข้าไปหาแล้วล็อกคอแย่งปืนที่เอวแหกห้องขังถ้าทำอย่างนั้นต้องมัดมือไพล่หลังและผูกปากด้วยถึงสมจริงได้เอาเชือกที่ไหนผ้าเช็ดหน้าอัวมีแล้วเอาอะไรผูกปากอินถายืนนิ่งอยู่ครู่รอนี่เดี๋ยวนะก้าวจบเขาก็ขึ้นบันไดไปชั้นบนหยิบผ้าขนหนูสีฟ้าสลับเหลืองมาส่งให้ปกรณ์พร้อมทั้งบอก มัดอัวแล้วรีบไปแก้ไขลำใจให้ฟื้นชายหนุ่มรวบคอเสื้ออินถากระชากเข้ามาจ้องหน้าเขม็งเธอเป็นอะไร อินถาหน้าละห้อยเล่าเรื่องสุริยาออกอุบายให้ตนช่วยเหลือประกรณ์ด้วยการส่งอาหารและเสื้อผ้าแล้วล้วงความจริงถึงที่อยู่ของแรมใจขณะโกหกว่าตนเป็นผู้วางยาสลบเพื่อนำเธอมาขังไว้ที่นี่อีกคนส่วนเรื่องพ่อเลี้ยงข่มขืนแรมใจอินถาปิดปากเงียบเพราะกลัวถูกประกรณ์ทำร้ายด้วยความเจ็บใจที่ตนก่อเหตุ แล้วเมียอั๊วไปเก็บไว้ไหนริมบ่อน้ำใต้ต้นไม้วัดสัพปทุมทำไมไม่พามานี่อั๊วเกรงว่าไอ้แหยมและไอ้ชูกลับจากเที่ยวมาพบเข้าจะขัดขวางไม่ให้ลือพาเธอหลบหนีได้สะดวก ประกรณ์พยักหน้าช้าๆพลางปล่อยมือจากคอเสื้อมารวบแขนอินถาไพ่หลังแล้วมัดมือทั้งสองข้างติดกัน แรมใจไม่เป็นอะไรแน่นะแค่สลบเท่านั้นอั๊วจะไม่ลืมบุญคุณลือเลยอินถายิ้มออกไม่โกรธอั๊วใช่ไหมเราเป็นเพื่อนกันต่อยหน้าอั๊วทีหนึ่งให้มีริ้วรอยการต่อสู้แล้วผูกปากรีบไปจากที่นี่ ประกรณ์ทำตามนั้นหมัดขวาเขาจับเปาะเขาที่โหนกแก้มอินถาค่อนข้างแรงจนทำให้บวมปูดขึ้นมาในบัดดลอินถาขบกรามระงับความเจ็บปวดก่อนบอกเอาเงินในซองธนบัตรอั๊วไปด้วยจะได้สมจริงขอถามอีกข้อเถอะวะว่ามาพ่อเลี้ยงอยู่เชียงใหม่แน่เหรออินถาอึกอักแล้วพยักหน้าใช่ ประกรณ์ผูกปากด้วยผ้าขนหนูผืนนั้นแล้วประคองตัวอินถาเข้ามาให้ล้มตัวลงนอนกับพื้นซีเมนต์มัดข้อเท้าทั้งสองข้างด้วยผ้าเช็ดหน้าอย่างแน่นหนาเหน็บปืนไว้ที่เอวเอาชายเสื้อปิดทับแล้วย่องออกจากคฤหาสน์หลังนี้โดยปราศจากผู้ใดรู้เห็นการกระทำชายหนุ่มเรียกแท็กซี่ที่แล่นผ่านปากซอยกลางแล้วเปิดประตูโดดขึ้นนั่งสั่งให้ไปส่งที่วัดสับประทุมเมื่อถึงแล้วเดินเข้าวัดค้นหาแรมใจตามโคนต้นไม้ริมบ่อน้ำอยู่หลายตลบก็ไม่พบเธอแม้แต่เงาในตอนแรกเขาคิดว่าอินถาโกหกแต่เมื่อไตร่ตรองดูอย่างรอบคอบก็ได้คำตอบออกมาว่าไม่น่าเป็นไปได้เพราะฉะนั้นรูปเรื่องควรเป็นดังนี้คือหลังจากที่อินถาเอาแรมใจมาซ่อนไว้ที่นี่แล้วไปปล่อยตัวเขาออกจากห้องขังเธอฟื้นขึ้นจากสลบเมื่อรู้ว่านอนอยู่ในวัดจึงรีบออกไปและจุดหมายปลายทางก็คือโรงแรมชื่นสุข ประกรณ์ดีดนิ้วเปาะไม่รอช้ารีบสาวเท้าออกจากวัดสับประทุมเรียกแท็กซี่ไปยังโรงแรมทันทีแต่เขาต้องผิดหวังอีกครั้งหนึ่งเมื่อได้รับคำบอกเล่าจากพนักงานต้อนรับผู้ถือกุญแจห้องว่าคุณนายไปตั้งแต่หัวค่ำยังไม่กลับครับ ชายหนุ่มถอนใจเฮือกใหญ่เธอไปกับใครผู้ชายสองคนครับประกรณ์กระพริบตาถี่พลางคิดว่าคงเป็นอินถาและคนขับรถหรือสมุนพ่อเลี้ยงสุริยาแล้วนี่จะไปตามตัวเธอพบได้ที่ไหนกันนะ เขาหันไปดูนาฬิกาไฟฟ้าที่ผนังด้านหลังพนักงานต้อนรับก็รู้ว่าเกือบตีหนึ่งแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรดีไปกว่านอนพักผ่อนเอาแรงจนกว่าจะถึงรุ่งเช้าจึงออกติดตามต่อไปยิ่งคิดยิ่งกลุ้มหนักเพราะกรุงเทพกว้างขวางกว่าเชียงใหม่หลายเท่านักถ้าตามแรมใจพบก็นับว่าเฮงเต็มที ขอกุญแจห้องเขาบอกพนักงานต้อนรับนอกจากเมียอัวถ้ามีใครมาถามหาหรือบอกว่าอัวย้ายออกจากโรงแรมนี้ไปแล้วครับ ผมต้องรบกวนค่าเช่าห้องประกรณ์เลิกคิ้วขึ้นเมียอัวยังไม่ได้จ่ายกี่วัน10ครับทั้งหมดเป็นเงินเท่าไหร่พนักงานต้อนรับเปิดบัญชีดูก่อนบอก รวมค่าอาหารด้วย 1,207 บาทครับชายหนุ่มพยักหน้าพรุ่งนี้โอจ่ายให้ขอบพระคุณมากครับ